อยู่ที่ Felix Resort นะครับกาญจนบุรี โรงแรมนี้นะครับ สามารถมองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควได้ด้วย พอดีมาส่งผู้โดยสารนะครับที่ลงมาจาก ขบวนรถไฟนะครับ ก็เลยแนะนำเพื่อ ใครจะอยากมาเที่ยวนะครับเมืองกาญ นี่ครับ มาส่องรถไฟนะครับมันสะพานแม่น้ำแควได้สบายเลย